สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับ บ่าวอีสานพามาเบิ่งโตอีหยังเนาะครับเนี่ย ผู้ใดฮู้จักนะครับก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับนี่ ว่าโตอีหยังนี่ครับ กำลังสิออกจากบ่อเลยนี่ โตดำๆใหญ่ๆ มีกล้ามพร้อมเนาะครับ กำลังสิออกจากบ่อ ถ้าท่านใดนะครับ พี่น้องท่านใดเห็นแล้วนะครับ ฮู้ว่าโตอีหยังก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเฉลยท้ายคลิปเนาะครับ กำลังลี้อยู่ใต้ใบไม้เนาะครับ ถ้าผู้ใดฮู้จักแล้วนะครับ ผู้ใดเห็นแล้วนะครับ ฮู้ว่าเป็นโตอีหยังก็คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิป บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ ตัวดำๆใหญ่ๆเนาะครับ กำลังมีกล้าม กำลังสิออกจากบ่อเลยเนาะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวอีสานก็มาคลิปสั้นๆเนาะครับ ท่านใดเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องน้อยๆของบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ บ่าวอีสานขอขอบคุณทุกซับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่น บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับ พามาเบิ่งปูตัวใหญ่ๆเนาะครับ กำลังสิออกจากบ่อ กำลังลี้อยู่ใต้ใบไม้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวอีสานก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ฝากรอติดตามคลิปหน้าแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ